สำหรับนี้นะคะ ใครที่กำลังจะอยากถ่ายทอดความรู้นะ ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่หรือคุณจะเรียนจบอะไรมานะ แต่ว่าอยากถ่ายทอดความรู้แล้วแบบได้เงินด้วยนะ ได้มีรายได้ด้วยนะคะ อย่างครูปุ๊กเนี้ย ครูปุ๊กเป็นวิศวกรใช่ไหม แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ รับเหมาก่อสร้างทำสร้างบ้านนะคะ ก็เลยแบบเอ้ยอยากให้ความรู้กับคน เช่น ใครกำลังจะเปิดบริษัทนะ ใครกำลังจะ ทำธุรกิจรับเหมา ใครอยากจะทำโครงการเนาะคะ อยากจะให้ความรู้ อยากจะบอกเขาว่า เอ้ย เวลาทำธุรกิจแล้วมันต้องทำแบบนี้ คิดแบบนี้นะ เพราะว่าปุ๊กทำมาแล้วทั้งหมดนะคะ ก็เลยอยากจะเอาคอร์สนี้แหละนะ คอร์สนี้มาอธิบายนะ เป็นการสร้างคอร์สของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ สมมุติวันนี้คุณเป็นสถาปนิก คุณอยากจะมาสอนเรื่องของการทำแบบ เขียนแบบเบื้องต้น การทำโปรแกรมได้หมดเลย แต่ไม่รู้จะอธิบายออกมาเป็นยังไง ไม่รู้ว่าจะจัด ranking คอร์ส จัด EP ยังไง แล้วจะตั้งราคาคอร์สยังไง อันนี้ครูปุ๊กมีสอนให้ในคอร์สหมดเลยนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นเอาใกล้ตัวที่สุด วันนี้สมมติคุณเป็นวิศวกรคุมงานอยู่ แล้วก็ เอ้ย แล้วฉันจะหาความรู้จากตรงนี้ แล้วฉันก็ไม่ชอบออกกล้องด้วย วิธีที่หนึ่งเลยนะคะ เวลาคุณไปตรวจหน้างาน คุณต้องถ่ายรูปอยู่แล้วถูกไหม ถ่ายรูปส่งมอบ ถ่ายรูปให้ลูกค้า ถ่ายรูป reference ถ่ายรูปเอาไว้ใน backup sheet ถูกต้องไหม ไอ้รูปเหล่านี้ คุณเอามาอธิบาย เป็นขั้นตอนนะ แล้วคุณสร้างมันเป็น อีบุ๊กก็ได้ โดยที่คุณไม่ต้องออกกล้องแบบนี้ ไม่ต้องแบบที่ครูปุ๊กทำนะคะ หรือว่าไม่ต้องพูด ใครที่แบบไม่อยากพูด ไม่อยากออกกล้องนะ เริ่มจากการทำ อีบุ๊กก่อน พอเริ่มจากการทำ อีบุ๊กแล้วคุณมีขั้นตอนแล้ว คุณมีเรื่องของ การทำงานและมีเรื่องราวและ พอคุณอินเรื่องราวพวกนี้ ไปเรื่อยๆ อินกับมันว่า อ๋อ เดี๋ยว ขั้นตอนนี้จะต้องทำเรื่องนี้ ขั้นตอนนี้จะต้องทำนี้ ขั้นตอนนี้จะต้องทำแบบไหน มี reference มีอะไรในใจ คุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณมี อีบุ๊กสัก3เล่ม คุณจะเริ่มมั่นใจ พอคุณเริ่มมั่นใจว่าคุณมี อีบุ๊กแล้วใช่ไหม คุณมี คนมานั่งอ่าน อีบุ๊กของคุณแล้ว พอคุณมั่นใจ คุณก็ เพิ่มเติมโดยการฝึกทักษะการพูดให้คนที่เขาไม่ได้ต้องการอ่าน ได้ฟังหรือได้มาเรียนเลย โดยการ ฟังคอร์สออนไลน์ของคุณ เรียนคอร์สออนไลน์ของคุณ พอเริ่มเรียนคอร์สออนไลน์แล้วคุณเริ่ม contact กับคนเป็นละ เริ่มรู้แล้วต้องพูดแบบไหน แล้วก็เริ่มรู้แล้วว่าคนจะถามเรื่องอะไร จากนั้นคุณก็ค่อยๆสอนคอร์ส private มันก็จะเป็น step แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ไอ้ขั้นตอนตรงเนี้ยหลายคนที่ยังไม่รู้เนาะ ครูปุ๊กมีคอร์สแนะนำก็คือ สร้างรายได้จากสิ่งที่คุณถนัด นะ คุณถนัดแบบไหน คุณถนัดในเรื่องของออกแบบบ้าน คุมงาน ถอดแบบใช้ประเมินราคาทำ BOQ คุณรู้ไหมว่าลูกศิษย์ครูปุ๊กเอาเรื่องของการทำ budget เรื่องของการถอดปริมาณเพื่อทำ BOQ เขาขายคอร์สหนึ่งคอร์สเป็นหมื่นเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมเขาเอาคอร์สนั้นนะ มาสอน จะถอด BOQ บ้านหลังเนี้ยต้องถอดยังไงถอดปริมาณยังไงเขาสามารถเอาตรงนั้นนะ มาทำเป็นข้อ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  นะทำเป็น EP และ เวลาถอดแบบเนี่ยตั้งกล้องถอดแบบสอนเลยว่าเอ้ยเวลาถอดปริมาณถอดยังไงคิดเหล็กเส้นคิดยังไง เป็นคอร์สสอนได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะอันนี้มันเป็นวิธีที่จะทำสร้างรายได้ให้คุณแบบ ง่ายๆเลยแต่ว่าคุณต้องมีแนวทางว่าไอ้คอร์สเนี้ยคุณจะขายเท่าไหร่ คอร์สนี้คุณควรจะ up ราคาสูงหรือราคาแพง หรือเบื้องต้นเลยง่ายๆคุณทำคอร์สใช่ไหมอัดคลิปธรรมดาเนี่ย คุณอาจจะส่งไปที่ Skill Lane ก็ได้ปุ๊กก็มีที่ Skill Lane เหมือนกันเขาก็จะเอาคอร์สของเราเนี่ยขึ้นไปแล้วถ้ามีคนซื้อเขาก็จะแบ่ง ค่าเหมือนเป็น ค่าการสอนค่าคลิปให้เรา ก็จะโอนเข้ามาแบบทุกเดือนเลย ซึ่งอันนั้นนะก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งจากที่คุณแบบอัดคลิปง่ายๆเล่นๆได้เลยใช่ไหมคุณก็สามารถที่จะ ทำแบบนั้นได้รายได้ด้วยได้ความรู้ได้ทวนความรู้ด้วย เวลาคุณไปไหนคุณต้องอัดคลิปอยู่แล้วถ่ายรูปอยู่แล้วเอาเหล่านี้มาทำแล้วทีนี้มันจะมีคำถามเช่นแล้วถ้าสมมุติว่า อยากทำคอร์สแล้ว อยาก private ได้ไหม ได้ครูปุ๊กก็จะเปิดสอน private ด้วยแต่ว่าอันนี้ก็ต้องนัดทีมงานว่าเฮ้ยครูปุ๊กว่างวันไหนสะดวกที่ไหนจะเรียนที่นี่ก็ได้ที่สตูที่เนี่ยจะเป็นสตูที่กรุงเทพนะคะ จะสอนเรื่องการสร้างบ้านทั้งหมดเลยจะมีเรื่องการที่นี่รับสร้างบ้านด้วยขายบ้านด้วยแล้วก็เป็นสตูด้วยนะแต่ถ้าใครอยากจะไปที่หัวหินหัวหินก็จะมีที่พักให้นะคะแล้วก็มีบ้านตัวอย่างเป็นโครงการให้ดูเลยว่าโครงการทำยังไง รายละเอียดทำยังไงนะคะไปดูของจริงได้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่หัวหิน ดังนั้นเนี่ยใครเรียนกับครูปุ๊กเนี่ยอยากดูของจริงหรือว่าอยากเห็นวิธีทำคอร์ส อยากได้ขั้นตอน ทักมาเป็น private ก็ได้นะคะหรือจะเข้าไปเรียนในออนไลน์ก็ได้เพราะว่าออนไลน์ตอนนี้ครูปุ๊กเริ่มอัดแล้วเริ่มอัด EP 1 EP 2 ไปละนะคะเดี๋ยวกำลังจะเริ่มอัดแบบต่อเนื่องเลยวันนี้อยากจะมาบอกว่าใครที่กำลังอยากเรียนเรื่องการถ่ายทอดความรู้นะการสร้างคอร์สเป็นของตัวเองรีบไปลงซะคุณก็จะได้เรียนไปพร้อมๆกับครูปุ๊กบางทีครูปุ๊กไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ เวลาไลฟ์นะคะคุณได้ซักถามด้วยถ้าคุณไปเรียนที่คลิปเนี่ยอาจจะต้องมาซักถามกันนอกรอบอย่างเช่นไลน์มาถามหรือว่าถามใน inbox เพจนั้นๆนะคะแต่เนี่ยเราสามารถที่จะ ตอบซักถามกันในไลฟ์ได้เลยนะอันนี้เป็นคอร์สใหม่นะคะที่ เปิดให้เข้าเรียนแล้วนะคะใครสนใจนะคะทักไปได้ที่ LINE แอดระเบียงขาวนะคะเขาก็จะมีแอดมินคอยตอบให้คุณอยู่แล้วนะว่าเอ้ย จากเรียนคอร์สนี้ทำยังไงอยากเพิ่มความรู้เรื่องนี้เพิ่มความรู้ด้านไหนเรียนคอร์สไหนดีจะเป็นออนไลน์หรือ private นะคะหรือว่าจะเป็นแบบว่า private ออนไลน์ก็ได้อย่างเช่นอยากเจอครูปุ๊กแหละแต่ว่าไม่สะดวกเดินทางมา นัดเวลากันแล้วเรียนออนไลน์ตัวต่อตัวก็ได้ อันนั้นก็มีหลายคนที่เรียนแบบนั้นก็คือเรียนออนไลน์แบบตัวต่อตัวเลยนะคะ ใครสนใจทักมาได้ที่ LINE แอดระเบียงขาวสวัสดีค่ะ